สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร อยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ วันนี้อาจารย์พาทุกคนท่องเมืองพริบพลีนะคะ หรือเมืองเพชรบุรีของเรานั่นเอง วันนี้อาจารย์ได้มีโอกาสดีมากๆนะคะ ได้มาชมพระราชวังบ้านปืนนะคะ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ประทับพักผ่อน เวลาที่พระองค์เสด็จมาเมืองแห่งนี้นะคะ เมืองเพชรบุรี พระองค์จะเสด็จมาประพาสที่นี่ แล้วก็จะมีความสุขที่นี่นะคะ แต่เพียงไม่กี่ครั้งเอง แต่ทีนี้คำถามก็คือมีลูกศิษย์หลาย ๆ คนมาก ๆ ที่มีความเคารพและรัก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผูกพันกับพระองค์เสด็จพ่อร.5ของเรานะคะ อาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะว่าพระบรมฉายาลักษณ์หรือรูปถ่ายของพระองค์มีหลากหลายมากจริง ๆ วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณต้องทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างแดน คุณต้องเดินทางและคุณมีความเชื่อมโยงในการใช้อินเทอร์เน็ต ในการสื่อสารทำธุรกิจ อาจารย์แนะนำให้คุณหาภาพพระบรมฉายาลักษณ์หรือรูปถ่ายทรงนี้นะคะ ที่พระองค์เป็นทรงยุโรปนะคะนำมาติดเวลาที่คุณเดินเข้าบ้าน คุณเห็นไหมคะว่าพระราชวังแห่งนี้ ตรงนี้คือตำแหน่งประตูเข้าบ้านนะคะ เปิดประตูปุ๊บ คุณจะต้องจ๊ะเอ๋เลยนะคะ คุณจะต้องเจอพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์เลย จึงจะดีที่สุดนะคะ แล้วสิ่งที่พระองค์โปรดปรานก็คือดอกกุหลาบค่ะ สีแดงสีชมพูได้หมดนะคะ แล้วแต่เลย ส่วนเครื่องถวายก็ขอให้เป็นน้ำสะอาด น้ำเปล่า ในยุคปัจจุบันมีกาแฟ มีชานม มีหลากหลายมากมาย คุณสามารถนำน้ำเหล่านั้นถวายแด่พระองค์ได้ แต่ช่วยหาแก้วหรือถ้วยที่เหมาะสมกับพระองค์นะคะ เทใส่เครื่องเบญจรงค์หรืออะไรก็ได้ ถวายแด่พระองค์ท่าน แล้วเวลาที่ถวายให้กล่าวคำราชาศัพท์จะดีที่สุดนะคะ เพราะอาจารย์ได้ทำการทดลองแล้วนะ แต่ถ้าใครก็ตามนะคะ อันนี้ทรงนี้นะคะ จะเป็นทรงยุโรปก็คือพระองค์จะแต่งกายด้วยชุดสูทนะคะ กางเกงแล้วก็ใส่รองเท้าหุ้มส้น แล้วก็มีพระมาลาก็คือหมวกด้วยนะคะ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือใส่สูทผูกไทแต่นุ่งโจงกระเบน อันนั้นก็เหมาะสมนะคะ แต่ถ้าใครเมื่อไหร่ก็ตามที่มียศถาบรรดาศักดิ์ คุณต้องการที่จะให้คนให้ลูกน้องบริวารอยู่ใต้อำนาจของคุณ คือคุณเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการตำรวจทหารนะคะ ให้คุณหาที่พระองค์แต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้ ก็คือชุดเต็มยศนะคะ ก็คือชุดว่าราชการนั่นเอง ก็คือชุดกษัตริย์สามารถเป็นทรงนี้ได้ เป็นทรงนั่งบัลลังก์ได้ จึงจะเหมาะสม และภาพสุดท้ายนะคะ อาจารย์ไม่เห็นในที่แห่งนี้เนาะ ก็จะเป็นนี่อาจารย์เห็นนี่นะคะ อาจารย์ขออนุญาตนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณอยากขอพร หรือ ขอกับพระองค์ท่านให้คุณทำท่านี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้หมอบกราบแบบสุภาพ และใช้คำราชาศัพท์ หม่อมฉันหรือข้าพระพุทธเจ้านะคะ ขออาศัยแผ่นดินทองที่พระองค์ปกบ้านป้องเมือง จนเจริญรุ่งเรืองวันนี้หม่อมฉันสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน ต้องการให้ฝ่าพระบาททรงพระเมตตาหม่อมฉันประทานงานเงินที่อยู่อาศัยให้แก่หม่อมฉัน ให้หม่อมฉันเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขในแผ่นดินของพระองค์ ควรไม่ควรสุดแต่ฝ่าพระบาทจะทรงโปรดเพคะ นี่เป็นคำพูดที่ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าคุณมีคำพูดอื่นมากกว่านี้ ก็ไม่ได้น่าเกลียดใด ๆนะคะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพทำให้บังเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันจริงหรือไม่ใช่หรือชัวร์อาจารย์ไม่เน้นพิสูจน์ แต่อาจารย์เน้นว่าถ้าคุณทำแล้ว คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกมีความสุข คุณรู้สึกว่าชีวิตมีตัวช่วย ก็ทำเลยค่ะ อันนี้อาจารย์สนับสนุนนะคะ อีกภาพหนึ่งถ้าสมมติคุณทำงานบริการนะคะ เป็นงานบริการ เป็นงานที่ต้องใช้เสน่ห์ ขอให้เป็นภาพครึ่งหน้าในนี้ไม่มีนะคะ ภาพนี้เหมาะสำหรับข้าราชการทหารตำรวจนะ อาจารย์พยายามจะตามหาภาพที่จะบอกทุกคนได้นะคะ ก็เป็นภาพครึ่งพระพักตร์ของพระองค์นั่นแหละค่ะนะคะ มีเฉพาะใบหน้าของพระองค์ อันนั้นจะเหมาะมากๆสำหรับงานบริการ ร้านเสริมสวยธุรกิจขายของออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ลิตาวันตรุษจีนด้วยนะคะ เรามีโอกาสที่จะเดินทางมาพระราชวังบ้านปืนแห่งนี้ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ บอกเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้หลาย ๆ คนได้รู้จัก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้มาณจุดๆนี้ อาจารย์พูดเลยว่า เป็นร่องรอยที่มันเคยมีอยู่จริง พระองค์เคยประทับที่นี่ พระองค์เคยเสวยพระกยาหารที่นี่ ตรงนี้เป็นห้องที่พระองค์นั่งเสวยพระกยาหาร อาจารย์อยากบอกทุกคนแบบนี้ค่ะว่าพระองค์มีปัญหาเรื่องบริเวณท้องหรือกระเพาะ อาจารย์ก็จะไม่แนะนำให้คุณนำสุราเมลัยมาถวายพระองค์ ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่เราสืบทอดต่อกันมาว่าพระองค์เสด็จประพาสยุโรป พระองค์มีความเป็นขอพระราชทานอนุญาตเป็นหนุ่มเจ้าสำราญคือมีความสุขนะคะ หลายๆคนก็เลยมองว่าพระองค์ต้องเสวยพระบรั่นดี หรือไวน์อะไรประเภทนี้ค่ะ ก็จะนำเหล้านำไวน์นำของมึนเมาเหล่านั้นขึ้นถวายพระองค์ ซึ่งตอนหลังมาอาจารย์ได้ทดลองและอาจารย์ได้เก็บเรื่องราวและทำการเสี่ยงทายในหลาย ๆ จุด แล้วเข้าไปศึกษาประวัติของพระองค์ก็รู้ว่าพระองค์มีปัญหาที่กระเพาะที่ลำไส้นะคะ จนทำให้พระองค์ประชวร ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์ก็จะแนะนำว่า ถวายน้ำชา ถวายนม ถวายน้ำดื่มอย่างอื่นได้หมด พยายามเลี่ยงที่จะเอาบาลันดีหรือเหล้าไวน์ถวายพระองค์ก็จะดีที่สุดนะคะ อันนี้ในความเชื่อของอาจารย์โมเดลนะ ก็ไม่ได้ไปหักล้างความเชื่อของใครนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาทุกคนชมความงามของพระราชวังแห่งนี้นะคะ นี่คือจุดท้ายสุดของ พระราชวังนะคะ เป็นตำแหน่งที่พระองค์น่าจะใช้เป็นพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าใครก็ตามนะคะ ได้ไปยุโรปไปฝรั่งเศส ไปพระราชวังแวร์ซายหรือไปสวิตจะเห็นว่าการก่อสร้างจะเป็นทรงนี้แล้วเมืองเขาเป็นเมืองหนาว เขาจะมีการก่อสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมบริเวณท้ายบ้าน เพื่อให้ป้องกันลมที่จะตีเข้ามา แล้วตรงบริเวณนี้เขาจะปลูกต้นไม้ เพราะเมืองนอกอากาศจะหนาวเย็นหนำซ้ำไม่พอลมแรง เขาถึงต้องทำเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยม เพื่อป้องกันลมไม่ให้ลมตีเข้า แล้วเวลาที่ประทับอยู่ด้านบนก็จะสามารถมองลงมายังอุทยานได้นะคะ ก็จะเป็นมุมที่นึกภาพตามนะในสมัยนั้นคงจะมีการปลูกดอกไม้ สวยงามเวลาที่พระองค์เสด็จมา พระองค์ก็อาจจะมานั่งอยู่ตรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งชมความงามของสวนก็เป็นไปได้นะคะ พระองค์เคยพาพระราชโอรสพระราชธิดามาประทับที่นี่ด้วยบอกเลยว่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ทำทัวร์วังแห่งนี้ อาจารย์ลิตาจะเป็นผู้ให้ความรู้พวกคุณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กำลังจะเปิดทัวร์ เมืองพริบพรีนะคะ หรือเมืองเพชรบุรี ให้ทุกคนตามงานของอาจารย์ไว้นะ แล้วคุณจะได้ตามรอยอดีตที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรอยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ